นี่ฮะนำน้ำผึ้งมาถวายแต่เช้าเลย
จะพาผมกับโบแห้งใส่ผืนเก่าได้นี่
โอ้นั่นแหละมา
ใส่ผืนเก่าเลยผมว่าน่ะ พอคิดว่าวันนี้ต้องเปียกอีกนะผมใส่ชุดหมู่บ้าน เดี๋ยว
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ อากาศวันนี้นี่ต้องบอกว่าดีมากๆ แล้วก็มีการนั่งเว้นระยะห่างนะฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีจริงๆนะฮะ ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยฮะ เลอะกันสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้บุญไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปซักเอาเนาะแม่เนาะ ไทยนิวเลยเร็วพนมมืออนุโมทนาเลย นั่นแหละสองมือสาธุเลยฮะ โอ้โหลื่นน่าดู แม่เดินไม่ดีนี่บอกได้เลยว่าสไลเดอร์แน่นอนนะฮะ มานี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ นั่งกันนี่สุดลูกหูลูกตาเลย นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook เพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรายังคง Facebook ไลฟ์นะครับผ้าเก็บเลยครับไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบท่านไม่เหยียบ เดินหน้ามานิดนึงก็ได้ครับตรงเสือเดินหน้ามาหน่อยท่านเดี๋ยวท่านเหยียบเสือเดี๋ยวท่านโดนท่านไม่เหยียบ นะครับ 7:18 น.นะฮะก็ยังอยู่กันบริเวณ ถนนทางเข้าวัดกำลังเดิน พ้นซุ้มประตูของวัดศรีสุวรรณแล้วนะฮะ อีกประมาณ30 เมตรเนี่ยก็จะเข้าสู่ถนน หนองบัวลำพู โนนสังนะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสังนะครับมุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ แต่ว่าจะเดินธุดงค์ถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะฮะผมก็จะอัปเดตผ่านทางหน้าเพจทั่วไทยนิวให้ เป็นระยะนะฮะ สำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็ขอให้ ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์ด้วยอย่า นำปัจจัยมาถวายนะครับ แล้วก็อย่านำ เงินทองมาถวายท่านนะฮะ 3 เมตรเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกเร็วอีกนิดนึงพี่เร็วอีกนิดนึงของพี่เร็วอีกนิดนึง นะ ขอบคุณครับพี่
แมสปิดด้วย
นี่เจ้าหน้าที่อาสาจราจรนะของตำรวจอาสานะครับของสภ.โนนสังนะครับ เมื่อวานนี้มาอำนวยความสะดวกโบกรถโบกลากันทั้งตลอดทั้งวันเลยนะฮะวัดนะก็จอดกันละโหนี่ยาวประมาณนะครับสองข้างของวัดเนี่ยปีกซ้ายปีกขวานี่ยาวประมาณข้างละกิโลโอ้โห เหลือเชื่อปรากฏการณ์นี้ นี่ฮะอาจารย์ครับโอ้อาจารย์มานั่งไหวอีกเหรอโอ้โหอยู่กับหลวงปู่ทุกวัน
รอบสองกันนี่
แม่
วันหนึ่งต้องได้3 รอบ
อันนี้มัคคทายกประจำตัวนะฮะ คอยนำสวด
เมื่อเช้าเจอตอนตี
มนต์
4ได้มาครั้งแล้ว
ได้มาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะเราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธานะฮะของตาบุญชื่น กันอย่างต่อเนื่องนะฮะ และนี่เป็น EP ที่2ของเช้าวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 นะฮะ เอ้านี่เจอคนท้องอีกแล้วหนึ่งคนคนแรกครับโอ้โหคนท้องของเช้าวันนี้ ดวงดีนะฮะเดี๋ยวแม่ได้อะไรไปมั่งเอาได้นมไปแล้ว หลวงตาท่านหันไปมองนะฮะ โอ้เอา โอ้โหนี่ฮะเจอคนท้องแต่เช้านะฮะคนแรกก็ได้นมไปแล้วหลายแพ็คเลย อนุโมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่าน นี่ฮะมาเจอเด็กนะฮะหลวงตาบอกเอานมให้เด็ก โอ้หลวงตาให้เป็นมงคลกับคุณยายอีกนะฮะโอ้อ้าว แม่ ต้องบอกว่าท่านเมตตามากนะฮะ
เราก็ต้อง
หลบรถด้วยครับ เดี๋ยวผมคงต้องนะฮะหันไปดูข้างหลังกันบ้างนะฮะ นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ดูข้างหลังวันนี้นี่โอ้โหขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะฮะสวัสดีฮะ